ว้าวมากันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับการเปิดกล่องของเล่นครับตัวนี้ก็คือเจ้าวัวนะครับ เป็นเจ้าวัวในรูปแบบใหม่ที่เป็นสีน้ำตาลครับ ออกมาเลย ว้าวดูสิครับเจ้าวัวเอา ผิดแล้วฐานอาจจะหลวม วัวก็ต้องคู่กับใครครับ คู่กับควายเนี่ยเห็นไหม ควาย วัวควายเห็นไหม ควายสองตัว วิ่งไปด้วยกัน มีไฟที่ตาด้วยนะครับ มีเสียงร้อง ปิดสติ๊ก ต่อไปด็อกสุนัข สุนัขสีเหลือง ซิบลาม้าลาย อันนี้ม้าลายทาสีมานะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วส่วนตัวนี้ครับ เอาไดโนเสาร์นะครับไม่มานะครับ ติดแล้ว นี่ มีรถบัมด้วยนะครับเลดี้บาร์ เหมือนเป็นรถบัมเลยนะครับชนถอย ดูตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายของเราก็คือคิงคอง
โอ้ผ่านก่อนแล้วอ่ะ
คิงคองหันมาโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย